สะพานเดี๋ยวขึ้นสะพาน
เว้ยขึ้นสะพานเฮ้ยโอ้โหสะพานที่ sniper โคตรมัน ตายแล้วตายหนึ่ง มันวิ่งมาตรงๆเลย เฮ้ยเชี่ยกูตกลงน้ำเฉยเลย โดนต้นตีนเปล่าวะเนี่ยอยู่ในน้ำเนี่ย
เอา เอา เอา
อะไรวะ
ติด
ติด
บัสติด
บั๊กเหรอวะ
เดินเดินไม่ได้ เออได้ละไอ้เหี้ย
พาได้สามตัวแล้วเว้ย
โตโคตรเอาเลยเว้ย
ยังไม่เจอใครสักที
เว้ยเจ๊แค่ตีตัวกูบุกอย่างเดียว โอ้โหกูโดนจนได้แม่งมาเอากูคืน เจ๊แค่ กูตายไปกูดูก่อนแม่งอยู่ตรงไหนบ้าง
โหอะไรเต้มาสายดัก
แม่งเฝ้าอยู่ในจุดเต็มเลย
มึงจะวิ่งไปตายไงไม่ดักอ่ะ
เล่นอะไรกันวะ sniper อ่ะ
เออปืนกลเนี่ยแหละไอ้สัตว์
ไอ้จุด B โดนยึดว่ะ เดี๋ยวกูดูก่อนตรงไหนมันนั่นน่าจะได้เออเพื่อนเรายึด E อยู่ตอนนี้มึงพวกมึงอะฮะ B โดนยึด โอเค เดี๋ยวกูไปช่วย
เย็บ เย็บปอไม่ดูประตูล่างอ่ะ
กูเกิด
เออ
กูเกิด B แล้วกัน ไอ้เหี้ยที่ผ่านแล้วกู ปืนกูระยะไกลไม่ได้ กูหลัง พืบเลยว่ะส่งกูพืบเลยเว้ย
เฮ้ยแปด
มาพืบเลยว่ะ
ขึ้นมา แต้มขึ้นไปแล้ว
อ้าว
โอ้ยเหี้ยแตกกูแตกเหมือนกันเพื่อน
อ้าว อีอีสัตว์เอ้ยอี ทันไหมทันไหม เออทันเกิดทันเว้ยเกิดอีทัน
กูเห็นตัวมันไม่ถึงวิอ่ะโดนละ
เฮ้ยเฮ้ยมามาเกิดตรงกูได้เลย กูยืนรอเนี่ย พวกมึงเกิดยังอ่ะ
เออเกิดแล้ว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 นี่ไง
โอเค
เอ๊ะ ไปดิสควอตเลยเพื่อน
ไม่ใช่มัน เออเออ ใช้ใช้อะไรเฮ้ยมันอยู่ข้างบนบ้านกูได้ยินเสียง กูทะลุบ้านแม่งเลย กูเข้าแท้งเลย ตายบนบ้านตาย วางเตะ
สวยสวย
กูกูข้ามไปอยู่บ้านหลังนึงนะ
มันอยู่บนรถไฟเต็มเลยคุ้มเลย
ดูฟังเสียงก่อน
อืม
เราเราแม่งเราจะเสียเปรียบเฮ้ยเหมือนทางข้างหลังเราจะมา อุ้ยเจ็บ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  แตก ระวังหลัง
เฮ้ยหลัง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 
เออ ไหนวะ เหี้ยมันอยู่ในห้อง แตกอุ้ยกูโดนข้างหลังอีกตัวหนึ่ง
กูแตกไว้เฮ้ยกูก็แตก
<laughs> ไอ้เหี้ยกูโดนข้างหลังยิงตัวหนึ่งจบเลย
ไอ้เหี้ยเจอย่างคมครับตานี้เจ็ดสองไอ้เหี้ย
กำลังมันให้เกิดไอปอได้เออเออ
เหี้ยตัวไอ้ปอได้
ไอปออยู่ที่อยู่เฉยๆนะเว้ยนั่งฟังเสียงก่อน เออมึงใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งรีบให้พวกกูเกิดก่อนมึงคน
เออ
แม่งโอ้โหเหี้ยแม่งโถมมาหาเหี้ยปอเต็มเลย
เฮ้ยเต้รอ เดี๋ยวมันมาแน่ข้างบนข้างบนรถไฟ
เข้ามันเข้ามันเข้าประตูมา
เออรถไฟอะรถไฟใจเย็นใจเย็น
เออ
มันมาละ กูต้องดักก่อน
แตกเข้าหัว
เย็ด เย็ดเค พอสายโหดว่ะ กูได้ยินมันอยู่ข้างล่างอ่ะ
มันจะยิงได้นะ
อ้าวเหยียบเพื่อนเราโอ้กูก็ตกใจ มันมีเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยกูโดนมัน มันอยู่ในห้อง มันอยู่ในห้องตรงศพกู
เฮ้ยเฮียตกไปครับ
ส สวย
โอ้โห
ตกใจอะไรวะ
ตกตก ตกตึก
อ๋อระวังข้างล่างนะ
ช่วยก็ได้ไหมเนี่ยกูโดนล่อแล้ว
ได้ได้ได้
ข้างล่างมีตัวหนึ่งตรงกู
เออ
ดองแล้ว
หลังเหี้ยเอ้ย ไม่ทัน มัวแต่ยิงมองหน้า ไอ้เหี้ยโคตรเท่เลยว่ะถ้าตาย โอเค มึงกดมึงกดคลิกซ้ายอ่ะบอช่วยยื้อไว้ได้ ทำให้มึงยื้อได้นานขึ้น
มึงได้ปะ
ขึ้นได้
อืม โอ้โห ใครช่วยก็ได้ไหมเนี่ย
แบบนึง เดี๋ยวกระจกวะเนี่ย
เหี้ยระเบิดไอ้สัส
โอ้โอ้โอ้โดน
เหี้ยปอล้มอยู่ไหนวะ
ไม่รู้
ข้างล่างข้างล่าง
ตรงเราโคตรตึง
เอ้าเหี้ยปอไม่บอกว่ามีตัวไอ้สัสกูจะลงมาช่วย
โคตรตึงอ่ะ
เหี้ยกูจะลงมาช่วยเหี้ยปอตายห่าเลยไอ้สัสไอ้เหี้ย
เอา
ตรงตรงศพกูตรงศพกูมีตัวหนึ่ง
ไปเลย
อยู่ตรงล่างตรงรถกูรู้
ตายตายห่าหมดแล้วเพื่อนโอ้โหดู
อะไร
ไปไหนเนี่ย
จุดเราดิจุดเราเสียหมดเลย
เออ
เกิดเกิดฐานเกิดเลยไปเอาเอก่อน
เดี๋ยวกูดูก่อน
เสียหมดแล้ว
เออมึงมึงดูมึงมึงเกิดในแมปใช่ป่ะมึงดูว่าเออว่าเพื่อนเราตรงไหนมั่งใช่ไหม แต่ตอนนี้เราเอา A ได้ตอนนี้เพื่อนมันอยู่ A อยู่ B อยู่ E เยอะ C ไม่มีตัวเลย เราคงจะได้ต้องไปยึด A ว่ะ
ดูดูรถถังแล้วนะรถถังมันอยู่เปล่า
รู้สึกว่ามันจะอยู่บนรถกันนะ รถถังไม่ทำหน้าที่เลยว่ารถถัง รู้สึกว่ารอบนี้เราจะ เราจะโดนตึงๆนะรอบนี้
มีคนมา
รอบนี้เหมือนเราจะโดนหนักนะ
ไอ้ตรงกูอ่ะถ้ามึงพวกมึงตายตรงกูเกิดได้นะ
เออกูยังไม่ตายหรอก
โอ้ยเฮ้ยเอ้ย
เอา อะไรเกิดกับที่มึงเลย
ตายเลยสัตว์
กูเกิดได้ กูนี่เหมาะกับเล่นเหมาะกับ ระวังด้วยนะเว้ย
อ่านั่นน่ะแถวนั้นน่ะเยอะๆแถวนั้นน่ะเยอะ
เออ กูยิงอยู่มันไม่ตาย ต้อง sniper โอ้โหรู้เรื่องเลยเออรถถังมา
ยิงแล้วรถถัง
ระวังด้วยกูยิงรถถังอยู่ ระวังระเบิดด้วยนะเว้ย อาร์ พี จี ยิง
เพื่อนจะตายแต่พี่อะไรกูสาห์ลงมาช่วยแต่เอ้ย
โอ้ยชุบได้ปะ
กูจะไป
ตายเนี่ย
ในห้องอ่ะชุบได้ปะ
มึงโดนอะไรเนี่ย
เจเจ
อย่าลงไปช่วยแม่งเสือกตาย
แป๊บ
ไอ้เจกูนอนอยู่บนบ้านเพื่อน
กูนอนอยู่ข้างล่างช่วยหน่อย
เพื่อน
เฮีย
อยู่ใน
กูนอนอยู่ในบังเกอร์เพื่อน
แถวระเบิดควันน่ะ
ช่วยยังไงวะไอ้เหี้ย
กูอยู่ข้างล่าง ไม่น่าได้อะ
<laughs> เพื่อน
ตายดีกว่า
กูอยู่ในบังเกอร์
แต่ละ ใครจะไปวิ่งมึงอยู่ข้างล่างใครจะไปช่วยมึงได้วะ มันวิ่งเต็มเลยเต็มตีนเลยเนี่ยเอ็ดคก กูบอกแล้วว่าอย่า อย่ายืนติดหน้าต่าง มาก โดนเลย เกมนี้แม่งอยู่ที่เชิงจริงๆอ่ะ โอเค กูกูเปลี่ยนฝั่งกันนะเว้ย
อืม
ตายได้ตาตึงใครวะเหี้ยตกใจ
แม่นแม่นจังอะ
เฮ้ยมาข้างหน้าไอ้ปอข้างหน้า ได้ปะ
เออตายละ
สวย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 
ได้ละ
ค่อยๆไล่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 ดูนะเว้ยอย่าเปิดตัวไปเยอะค่อยๆไล่เปิดอย่างเงี้ย
ไอ้ไอ้ปอไอ้เจเจกูล้มกูล้มในบ้านเพื่อน
เออลองไปช่วยโอ้โห
เพื่อน
อาร์ พี จี บาร์เลยสัตว์
ล้มในบังเกอร์เพื่อนช่วยมาได้เปล่า
กูโดนเนี่ย
ไอ้ปอเร็วปอเร็ว
รถถัง
ปอเร็ว
มันจะ
โอ้โห
เออ
จะรอดได้ไงวะเหี้ยรถถังขนาดนั้น
รถถังอีกแล้ว โอ้
เอาอะไรมารอด
มีทิ่มแม่งเลยรถถังโอ้โหทำไมโดนหนักจังอะ
โดนเอง
แพ้ไอ้เหี้ยตานี้ไม่ไหวสู้ไม่ไหวจริง
เกิน
แพ้เด้
โหดูดิแดงเถือก
เกิดนี่ก่อน ไม่เป็นไรเอามันเอาคิว ระวังเว้ยชิบหายละไม่มีทางหลบป่ะวะ โดน sniper เนี่ย เรียบร้อย
ไวไปไวไปปะเนี่ย
achievement ปลดล็อกเลยวะนานี้ <laughs> โดนกระหน่ำ summer sale เลยหนัก หกร้อยศูนย์สี่โอ้โหไม่ได้แต้มเล็กนิดเดียว <laughs> ตึงอะ
ไม่ไหวเหี้ยโดนโดนใส่อย่างเดียวเลย
เออ
โดนอัดยับเลย
ใช่ มันมันก็อย่างเงี้ยแหละเพื่อน achievement ปลดล็อกมันโคตรมันเลย
Continue ไป
จัดไป
เอาว่ายกพลขึ้นหาดว่ะ